ไอ้นัก ถ้าบัวเพิ่นก็ได้รู้ว่า เชื่อนะ
โยโยตามโยตาม
โอ้ย ว่าเป็นแต่เยอะคือเขียดตะปาดนี่สิไม่โย อันนี้ก็ไม่ได้ซับเติมน้องนะแต่ว่าน้องมันมองสิ
เออ
โอ้แต่เรื่องอย่างนี้ที่มาพูดกับแกเนี่ย เลี้ยงบักทองพูน
เออ
ถ้าไอ้ทองพูนเนี่ยให้แกถึงสองพันอ่ะเอาขี่มาลูบหนากูรวดบักบักพง
เอ๊ะคือว่าหังคือดูถูกท้องพูดจังซี่วะ
เอาอีหลี ขันทองพูนให้นั่นเอาขี่เจ้าขี่ออกแล้วเจ้ามาป้ายหน้ากว่าเนี่ยจับขี่มาป้ายหน้ากู
ว้าวไปทั่ว
เจ้าเคยได้นะมันบ่เอาขันบ่แม่นว่าได้เปอร์เซ็นต์จากลูกพี่
เออ
จ้างก็บ่ได้ เนื้อบ่สั่นกันบ่คันบ่เจ้าบ่คู่ซุมือเจ้าก็บ่ได้ดอก
เออได้คือเขาละได้ได้คือเขาละ
ดีมันละบักทองพูนเจ้าเออเจ้าดีเจ้าหักมัน
ได้เอา เอาแล้วเอาแล้วกะฮักเจ้านั่นละโอ้
คอย
ย
วันแล้ววันนี้ได้กินเนื้อไหมวันเนี้ย
ฟังไอ้พวกอันนั้นไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ทองพูนน่ะ
เฮ้ยยังอย่ามาเรื่องนี้
บัตรพุทธบัตรพุทธเออมาได้
ไปก่อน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 
แต่คือว่าฟัง
ไปก่อน
บักทองพูนบ่ให้พูน ถ้ามึงดูคลิปอยู่มึงให้แกหน่อยแกมานั่งเศร้าเนี่ย
เอา ไปว่าไปเอา
เพิ่นโทรไปขอเพิ่นโทรไปหาน้ำเป็นรับรับสายมึงบักทองพูนเว้ากินกูเว้ากินลีน้องมึงให้เพิ่นแน่เนี่ยมึงจับเป้ามันเหนื่อยคือกัน
เว่าไป
เอาข่อยให้ควายแล้วเอาบ่ข่อยบอกให้แล้วเด้อ เจ๊บ่
เอาเขาไม่ได้เงิน
ย่ำ ได้บ่ได้มันก็บ่ให้เจ้ามันได้เป็นล้านเจ้าโทรไปขอมันมันบ่รับสายเจ้า
เอ อเลยจะเขาเจ้าแต่แต่แต่
มันบ่รับสายเอาเจ้าเข้าข้างกันบ่นี่
บ่ได้เข้าข้างไป
เข้าข้างท้องพูนเจ้าตีมวยรถอันนั้นเขาก็บ่ให้โทรไปคือน่ะโทรหาบักอวตาร
มีปัญหาแล้ว
นี่ โทรหาบักอวตาร หาร้อยของก็มันกินเบียร์ได้โบนัสได้เงินแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่รับสาย
โอ้ยมื่อกี้มื่อกี้เตะเตะกับปลาเช้านี้
ตัดสาย ตัดสายถิ่มเลยเงินหาร้อยหนึ่งขอหาร้อยแน่จะไปกลับบ้านไปหาลูกกัน นี่ผู้นึงคือกันนี่ ย่ำพอต่อหน้ากล้องกับพ่อถึงเรียงท้องพุ่น เออคันนี้ดีไร
ได้นะครับ
พอท้องพุ่นบ่ให้เงินเนาะ บ่ให้
เอาไปหาเว่าพื้นเขาเห็น
เอาข่อยบ่เพื่อนคนจะข่อยบ่เพื่อนนี่แล้วเออเจี๊ยบขอโทษพ่อนะเดี๋ยวเจี๊ยบโอนให้พ่อโยเอาโยไป
เออ อืม
รู้ไหมพ่อ
จะได้ก่อนยังไงมือไหนมือมือมือ
เอา
มือมือ
ลบกล้องแล้วเพิ่งนี่กันไง
มือมือมือไหนกับมือ
ไอ้เดียวเดี๋ยว
เออเออ
เจี๊ยบขอโทษนะ
อืม
พ่อ
เออ
เจี๊ยบทำดีที่สุดแล้วโย
เออ
อันนี้ก็ไม่ได้ซับเติมน้องนะแต่ว่าน้องมันมองสิ
เออ
โอ้สวัสดีครับเจี๊ยบเออ
อ่า
เออเออ อ่า
เจี๊ยบว่ามวยอย่างนี้นะคิดว่ามันแน่นอนอ่ะ
อ่า เออ
ใช่ไหมพ่อถ้าพ่อก็พ่อมันก็
เออ เออ
โยใจครับโยโย อ๋อมันเฮงสิเนาะมันเฮงไหนวะมันเฮงไหนเอาเฮ็ดมือบอกท้องพูดเนี่ย
เอาเห็นมันเป็น
เอ้าเจ้าคือโย เจ้าโยเห็นหนังบัดเนี่ยเอาเจ้าเห็นมือสิ
เอา เอา อย่าง
เอาแม่ขอบอกความลับเลยเออโย
อย่าง
เอาลองโยกันโยโยเอาโยโยได้บ่
มันจะโย่ยังไงโย่สิ
เอาเอาเอาโยเอาโยเอาโยชี้กันได้เอาโยเอาเอาลองโยเว้ยคนเบิ่งโย อ๋อคือว่าเกียบอ่ะไฟนี้เกียบจะทำ มันคือเกียบอ๋อสวัสดีสวัสดีครับผมทองพูนนะไฟนี้ผมต้องเอาให้ดีๆเลย
ใหญ่เว้ย <laughs> ใหญ่เหมือนเลย
เอาเขาสิเจี๊ยบเขาสิเจี๊ยบ
ผมทองพูน
เออมันซื้อ
เขาสิเจี๊ยบ
คนอย่าง
เจี๊ยบน้องก็ซื้อเจี๊ยบ
ก็รู้อยู่เอาเจี๊ยบ
เออ เขาเป็นคนเบาม้วนเขาสิเจี๊ยบ
เออ
เจี๊ยบขอโทษครับ ก็รู้อยู่ว่าซื้อเจี๊ยบนะผมครับสวัสดีครับผมทองพูน
อ้าว เออ
ครับสวัสดีครับผมวันฉลองนะผมก็จะทำดีกับเมียผมให้ดีที่สุด
เออ
เออ
ผมก็จะไม่กินเหล้ากินเบียร์
อ่า
คุณทำมันต้องมีความว่าวันฉลองคือวันฉลองทองบุญทองบุญอ๋อครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมถาวรครับบอกเดียว
บอแมน
อ่า
อ่ะครับสวัสดีครับผมเจี๊ยบนะเออ
เออ
เออมวยอย่างนี้นะผม
เอาเลี้ยงทองพูนตัวนี้
เออ
เจี๊ยบ
มาพื้นน้องพูดเลย
เออ มาเพื่อนน้องเขาอยู่เนี่ย
เจ้าสาบานบ่
เออ
เจ้าบ่เขียนมันน้ำเจ้าโทรไปขอเงินมันบ่อย
เออ
เอาเขา
เอา
เออ
มันไม่ได้โทษของกันเนี่ย
เจ้ายกมือคนยังเจ้าเอาสาบาน
เออ
ขอขอเออบ่ยอมสาบานเบ้าพื้นเขาครับได้เป็นแสนเป็นล้านก็ให้บ่เกินสองพัน
เดี๋ยว
เออ
เออ
เอาก็บ่วิลีเนาะ
เอาเบ้าตอนไหน
คุยร้องอะไรเนาะ
เออ
เอาเจ้าตอนไปกินข้าว เศร้าๆได้เป็นแสนเป็นล้านก็ให้บ่เกินสองพัน
เออ
เออ
คันลูกพี่ว่าหาใครก็บ่ได้ดอกเอ้ย
เอาเนี่ย
สมัติสิได้กับบักทองพูน
ไปเบ้าตอนไหนวะ
บักทองพูนครับมัน
ปากไม่แดก
ข่อยรู้นิสัยมันเนาะบักทองพูน
ปากไม่แดกกี่หลีอยู่คน
เอาเว้าเออข่อยเว้าไว้ข่อยเว้าวะให้ข่อยเว้าเรียกแกวะ
อ่าก็จะบอกไปดิ
เออ
เออเออทุกวันพูดวะ ไอ้ว่าวะ
บ่บ่
เออ
บ่
อันนางได้ดูอ้าวผมสวัสดีครับผมทองพูน
เออ
นี่คือพ่อจ๋าผมนะ
เออ
โยกความเด้ย่ำ
โยกว่า
อ๋อเจี๊ยบขอโทษครับ
เออ
เจี๊ยบเอาให้ง่วงไปเลย
เออ
เออ
เจี๊ยบ เจี๊ยบบอกคำเดียวว่ามวยนี้เจี๊ยบ รอให้หนัก
อ่า
ถ้าบัวมันแข็งได้รู้ว่า เชื่อได้
โยโย
เอาโยตามโยตาม
โอ้ย ว่าเป็นเยอะคือเขียดตะปาดนี่สิไม่โยก กูดูว่าอึ้งเว้ยพ่อตา
เออ
โอ้ย เอาลองเฮ็ดโจ้ไปนะเอาสิปิดกล้องแล้วอ่ะโยเนี่ย
บ่มีเห็นไหม
เฮ็ดโจ้ซื่อๆนี่โยโย
เห็นบ่เป็น
เอาเมื่อกี้ก็เฮ็ดอยู่เบาเด้ข่อยเบาเลี้ยงวันพุธเอาโยกันหนึ่งสองสาม
เอา
เนี่ย
โยเร็วเอาเลี้ยงวันพุธมาเด้
เอาโยกันโยโย
โอ้ย โอ
เอาโยสิได้ปิดกล้อง้
ยอย่างวะ
เออโยโยนะ
โยโยโย
เอาโยโย่
อาจารย์เดี๋ยวมือกูดูว่าเขียดตะปาดเลย อันนี้ก็เบ้าหยอกนะครับเบ้าหยอกท้องพูนไปนี่แหละแต่ว่าก็อาจจะเป็นเลี้ยงแค่น้ำแน่หลายเติบ
อ๋อหยอก อ๋อหยอกน้องนุ่งมันซะ
เบ้าหยอกน้องนุ่งคล้ายๆกันแต่ย่าลงล่ามา
เรื่องเรื่องเรื่องจริงพูดมา
เอาเอาเลี้ยงแค่มันเรียกว่าหยอก
แต่ส่วนมากก็สิเบ้าเลี้ยงแท้ถ้าคนยังมันฉลองอ่ะเพราะว่าบักท้องพูนมันฉี่
เรื่องจริง เออ
อืม
เขาขึ้นเลยเรียกเนี่ยอยู่
โอ้
อ่า
ยมื้อนั้นคนหลายสีพอยเมีย
เอา
อันถ้าผมได้โบนัสนะอันผมสิเลี้ยงเขาคนได้เลี้ยงเนื้อ
เอาเขาก็เรียก
เออ
เออบัดที่นี้
ไปล่ะ เขาก็เรียกไปได้ล่ะ
เที่ยงคืนมั้งผมก็เล่นเฟซอยู่พี่
อืม
ผมจะไปกินเนื้อก่อนวางเลยทุกคนอ้ายอยู่ไสครับ โอ้ยมึงกูนึกว่าพี่หลอกว่าเสียงนิ่มเลย
เออ
บ่หลับนอนบ่ตีสามทางมาอีกอ่ะ
อ่า
ไอ้ออกขึ้นไปก่อนเด้อ
อ่า
หาโลพ่อบ่ละไอ้เอ้ยโอนเงินมาเลยน้องพอดีเมียพี่ไว้เงินไอ้ออกไปก่อนได้บ่ล่ะ
เออ
เออ
ก็เลยเออเออเดี๋ยวพ่ออันตอนสักมันก็ให้หาโลละ
อ่า
เออ
หาโลบ่แม่นหาข่อยทำท่าว่าหาซื้อมาสาม
เออ
มัน
เอาไปกิน
มันให้เงินพันเดียว
กินหัวคิ้วเขาอีกสอง
เออ
มันให้เงินพันเดียวอีพ่อเมื่อ
เนี่ยนั่นน่ะ ทีมกันเนี่ยน่ะทีมกันแน่นอน
พ่ออีบอกพ่ออีบอกเงินพันหนึ่งเนื้อสามโล
ทีมกันแน่น่ะ
ซื้อผักซื้อหยังอีกเครื่องในต้มอีก เขาก็ได้เว้าว่าย่องน้องว่าเนื้อหาโลที่แรกวางในโลเออผมจะให้สิบกิโลเลยเพิ่นว่า
อ่า
เห็นคนเบาหลายก็มักย่อง
เออ
ก็เลี้ยงเทีเดียวนี่แหละเขาบ่เลี้ยงก็บ่ได้ดอก
อืมนั่น
บ่ได้กินน้ำมันดอก
เขาก็เลยโบนัสเทเดียว
เออมันได้หลายเชียร์อยู่บักท้องพูดน่ะคันบ่เว้าย่องก็บ่ได้กินดอก อันนี้บ่ได้ซ้ำเติมตอนน้องแพ้ได้คือว่าหักกันอยู่แต่ว่า
ซ้ำเติมซ้ำเติมลูก
เออเออซ้ำเติมกูซ้ำเติมเออเจ็บขอโทษ
ซ้ำเติมแล้วกระทืบซ้ำพร้อม
เจ็บขอโทษเจ็บ
ขยี้ครับ
เจ็บขอโทษนะ ขอโทษแฟนคลับนะ
เออเออ
เฮ็ดมือไหนพอมันย่ำไหว
เออเออ
เจ็บขอโทษนะปอ
เป็นยังไงคือเบิดเจ้า
อ่านเฮ็ด
เออ
เดี๋ยวนี่เฮ็ดสอนกูอยู่หน้าอ๋อสิบ่ สิบ่เอาถ่ายรูปกูถ่ายนี่กูนึกว่าจะแม่คนยิ้มไว้เบิ่งนี่เรื่องไหนของมันจังซี่
เอา
เนี่ย
โยโย่
เนี่ย
อันนี้อ่ะ
นี่
นี่
กูเฮ็ดบ่เป็น
นี่
อ๋อสิ
เออนี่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 
โอ้
อาจารย์ทำเลย
ก็เบาหยอกเบานุ่งไปซื้อละครับเด้อกับผมยังไง
เรื่องจริงพูดเลย
เรื่องจริง
โอเค
ผมไม่กลัวอะไรผมเรื่องจริงมาพูด
พี่ กล่องเนี่ย
ก็ก็มีน้ำใจกับน้องกับนุ่งก็ได้กินหมดทุกคนก็ถือว่าได้บุญเด้เลี้ยงพี่น้องน้องก็สิได้โบนัสอีก
อ่า
แม่นว่าพ่อแนวตีมวยแล้วเนาะได้ไปเสียเวลาเงียบกริบแม่
เออ
ทุกคนเชียร์แหกปากเอ้ยกูว่าก็ห่วงเขาอยากให้ชนะ ทีแล้วต้องเลี้ยงเขานะนิดหน่อยหาร้อยเนาะเนี่ยต้มปลาก็หาร้อยก็บอกป้อมเป็น
เออ
เอ้าซ้ำนี่แหละครับว่ามียังไง ผมถือใจเพิ่นซะลูกเพิ่น
อืมโอเค